ทองเอก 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 ป๊าอยู่นี่ ทองเอก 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 ทองเอกมันกลับมาครับ FC ครับ ทองเอก ทองเอกทักหน่อย ทองเอกป๊าป๊าอยู่นี่ลูก ทองเอก ทองเอก ทักป๊าป๊าหน่อยลูก ทองเอก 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 ทักป๊าป๊าหน่อยลูก ทองเอก ทองเอกเป็นไงบ้างลูก ทองเอก ทองเอกทักป๊าป๊าหน่อย ทองเอก ทองเอก ทองเอกมันกลับมาครับ สงสัยมาหาเพื่อนมันครับ หายไปสอง ผมปล่อยไปหลายวันแล้วเนี่ยกลับมาประมาณ หายไป2 วัน ทองเอก ป๊าป๊าอยู่นี่ลูก ทองเอกทักหน่อยเร็ว ทองเอก ทองเอกเอ้ย สงสัยมันคิดถึงเพื่อนครับ FC ทองเอก ทักหน่อยเร็ว ฝนมันจะตกครับอยู่ๆมันก็โผล่มาครับ ประมาณตอนเที่ยงนะครับ ทองเอก ทักหน่อย ทองเอกเอ้ย ไปแล้วครับ เอาไอ้นู่นมาอีกตัวครับ นู่น เอา มาหลายตัวนะครับ ประมาณ2 ตัวครับผม อันนี้กรงเพาะครับ FC ครับ นี่ครับเอาไปแล้วพาพวกไปแล้ว มา2-3 ตัวครับ หายไปแล้ว อันนี้กรงเพาะผมครับ กรงเพาะที่ฟาร์มครับ แต่ไม่กล้าพาเข้าไปเมื่อกี้ไอ้ทองเอกมันมามันพาเพื่อนมา 2-3 ตัวครับ นกฟักไข่อยู่ครับ อันนี้เจ้าเล่าปีครับ เชื้อเผือกเห็นหางไหมครับนี่นะครับ ขนแซมหางขาวครับ เจ้าเล่าปี ไม่กวนดีกว่าครับพอดีตัวเมียฟักไข่อยู่ข้างในครับ รอบนี้ไข่มาแค่2 ฟองครับรอบที่แล้วไข่มา4 ฟอง ตัวผู้จัดการเกลี้ยงนะครับ มองไม่ค่อยเห็นครับมันอยู่ข้างใน นี่ครับเป็นลูกผสมครับ ป่าละอูผสมกับเพชรบุรีแล้วก็ เห็นแก้มไหมครับแก้มใหญ่อินโดครับผสมเป็นลูกผสมครับ ส่วนตัวเมีย เป็นอุดรครับผสมอินโดบวกเชื้อป่า นี่ผมซูมนะครับ FC มันก็เลยตัวใหญ่นะ อันนี้เป็นเชื้อเผือกครับ เชื้อเผือกผสมเชื้อป่าครับ ค่อนข้างจะตัวโตนะครับ ดูตูดครับ ดูโบครับ โบแดงเฉือกเลยครับ อันนี้ผมให้กินไออาหารผมนะครับไอซูเปอร์แจ็คครับ ดูโบครับเห็นไหมโบโบแดงมากครับ นี่ครับ แต่ไม่อยากกวนนานครับไปดีกว่าครับ นี่นกที่บ้านครับ กรงเพาะไม่อยากเข้าไปครับ มันนกฟักไข่กันอยู่ครับ นี่นางฟ้าขาวครับ นี่ครับ เผือกร้อยครับ เดือนหน้าเจ้าหน้าที่น่าจะมาตรวจแล้วน่าจะเข้า เดี๋ยวจะเอาเข้ากรงเพาะแล้วครับ อันนี้กันเอามุ้งมากั้นนะครับตะข่ายที่บ้านเหยี่ยวเยอะครับ นี่ครับ bye bye FC ฝากอาหารซุปเปอร์แจ็คด้วยนะครับผม สูตรผลไม้รวมผสมสมุนไพรครับยารักษาโรคสูตรธรรมชาติครับ ใช้ได้กับนกแข่ง พ่อแม่นกและลูกนกครับ ใช้ได้หมดครับ ที่เป็นสัตว์ปีกครับ ฝากติดตามช่อง Jack The Sky YouTube ด้วยนะครับ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็เพจ PSB Farm Jack The Sky PSB Farm ครับ แล้วอาหารซูเปอร์แจ็คด้วยครับผม bye bye ครับ FC ฟ้าขาว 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 bye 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 FC นะลูก ฟ้าขาว bye bye FC ครับ พอดีติดธุระเดี๋ยวต้องรีบรีบจบก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ มีอินโดด้วยครับที่บ้านครับ เนื้ออินโดเห็นไหมครับ แก้มมันเริ่มเลยครับเจ้าอินโดครับ เห็นอินโดไหมครับ เมื่อกี้เจ้าทองเอกมาที่บ้านครับ ผมก็เลยไลฟ์สดซะเลยครับ อินโด อันนี้อินโดเชื้อป่านะครับ แก้มจะใหญ่ แต่นกตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวมันเล็กครับ มันเป็นลูกผสมครับแต่ ยังงงทำไมมันออกตัวเล็กมา สงสัยไปติดปู่ครับ โทษทีนะนี่มันอยู่ในมุ้งนะครับ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยชัด นางฟ้าขาวทัก FC หน่อยเร็ว เจ้ากวนอูอยู่นี่ครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ พอดีผมติดธุระครับ